ประเทศไทยมีศักยภาพพอที่เราจะยืนบนขาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม เรื่องของ IoT เทคโนโลยีนะครับยกเว้นฮาร์ดแวร์บางตัวเท่านั้นเอง แต่หลายฮาร์ดแวร์ที่ทั่วโลกใช้อยู่ผลิตในไทยนะอย่างเช่นเทคโนโลยี RFID อย่างเงี้ยนี่ผลิตประเทศไทยผลิตมากที่สุด แม้แต่เรื่องของ เรื่องคอมพิวเตอร์ตัวชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็อยู่ top ของโลกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นี่เราอันดับ2ของโลกนะครับตอนน้ำท่วมใหญ่เนี่ยทั่วโลกแทบจะประกอบคอมพิวเตอร์ไม่ได้เลย
ว้าว
เพราะว่าตอนน้ำท่วมปี54เพราะว่าเราเป็นฐานการผลิตอันดับ2ของโลกนะแต่ก่อนอันดับ1นะแต่พอจีนโตขึ้นมาเนี่ย
อืม
จีนก็แซงเราไป แล้วเราเป็นอะไรอีกมากมายครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า มันน่าสนใจมากอะแล้วผมก็เคยคิดว่าจะเขียนหนังสือชื่อประเทศไทยยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคิด แล้วอยากให้คนไทย ได้เห็นตรงนี้
ประเทศไทยยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคิดนะคะโปรดติดตามได้เลยนะคะ
ก็ยังไม่รู้จะเขียนเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าตั้งใจมาพอสมควรแล้วนะแต่ว่ามันเหนื่อยอ่ะเขียนหนังสือมันเหนื่อยมากๆจริงๆครับ
งานท่านเยอะมาก
ก็ได้ความรู้ใหม่ๆจากบรรดากูรูทั้งหลายครูอาจารย์ทั้งหลายที่มาช่วยผมก็ได้ความคิดความอ่านเยอะทีเดียวครับ
อันนี้นะคะท่านอาจารย์พงศักดิ์ FC ของท่านอลงกรณ์นะคะบอกว่าท่านอลงกรณ์พูดเรื่องเกษตรไทยองค์รวมทำให้เห็นภาพชัดเจนครับ
ครับอาจารย์พงศักดิ์นี่ช่วยเยอะนะครับผมก็แซวท่านบอกเมื่อไหร่จะโกนหนวดสักทีหนึ่ง คือท่านช่วยทางด้านสภาอุตสาหกรรมเยอะนะแล้วก็เรามีข้ามการความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับสภาอุตสาหกรรมซึ่งหนึ่งเนี่ยที่ ผมนัดหมายเพื่อจะขับเคลื่อนโดยเร็วก็คือว่าการที่จะแก้ปัญหาพวกโรงงานเนี่ยโดยเฉพาะ SME ที่ต้องปิดตัวเองเพราะผลกระทบโควิดนะครับมันไม่มีออเดอร์มานะ แล้วก็ต้นทุนของโลจิสติกไม่ว่าจะการส่งทางน้ำทางบกทางอากาศมันแพงขึ้นมาก แล้วก็ใช้เวลามากเพราะว่าต้องมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของประเทศเราประเทศครับอะไรเงี้ยนะครับ ให้มาคิดว่า เอ๊ะเราจะปล่อยให้โรงงานแล้วก็คนตกงานแล้วก็โรงงานเนี่ยต้องปิด จนเครื่องยนต์อุปกรณ์ขึ้นสนิมแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินล้มละลายกันไปเนี่ย ก็มาคิดว่าทำไมเราไม่เอาโรงงานเหล่านี้ นะมาแปลงกายให้เป็นโรงงานผลิตอาหาร ขณะที่ความต้องการอาหารเพิ่มขึ้นเชื่อไหมครับว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ยตัวเลขการส่งออกของเราโดยรวมนะครับ ก็มายังมาได้เรื่อยๆนะมาได้เรื่อยๆเหมือนสัญลักษณ์ไนกี้นะ ที่ท่านอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านพูด
เหมือนเครื่องหมายถูก
แต่พอถึงพฤษภาคม พอพฤษภาคมเนี่ย มันตกเหวเลยอ่ะ นะ เราลดลงไป
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการส่งออกติดลบเลย
โอ้
ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบเป็น10
ค่ะ
ปีเลยอ่ะ แล้วก็นั่นคือฝีเพิ่งแตกนะ แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะยาวแค่ไหนเนี่ยเราจะรุนแรงมากกว่านี้ ผมก็คิดว่าแต่ตัวเลขหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นคืออะไรครับคือการส่งออกอาหารสินค้าเกษตรและอาหารมันขึ้นนะครับมันเป็นบวกในเกือบทุก sector เลยอ่ะ ผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรา หาโครงการนะเช่นทางรัฐบาลสนับสนุนจะเป็น soft loan ในการเปลี่ยนถ่ายเครื่องจักรเนี่ย จากโรงงานเนี่ยเช่นโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์โรงงานผลิตนู่นผลิตนี่เนี่ยนะมันไปไม่ได้ละ ก็ เปลี่ยนเครื่องจักรแล้วก็มาเป็นโรงงานผลิตอาหารเราจะได้เครื่องจักรซึ่งทันสมัยที่สุดแล้วก็เป็นเครื่องจักรซึ่ง ราคาไม่แพงในขณะนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรา transform ตัวอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย แล้วเรามีแหล่งผลิตซึ่งตอบโจทย์ได้เลยว่าวันนี้เนี่ย200ประเทศเนี่ยต้องการอาหารเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นอาหารฮาลาลเนี่ยนะครับ มีประชากรมุสลิมทั่วโลกอยู่ 2,000 ล้านคน1 ใน 4 ของประชากรโลกอ่ะ แล้วประเทศเช่นอย่างในตะวันออกกลางรอบอ่าวเปอร์เซียนะครับเช่น กาตาร์คูเวตบาฮาเรน UAE ซึ่งรวมทั้ง ดูไบด้วยนะครับ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยคือประเทศรอบอ่าวเปอร์เซียเนี่ย เขาผลิตอาหารได้ไม่ถึง 10% นะครับเขามั่งคั่งร่ำรวยจากน้ำมันแต่ว่า เขาต้องพึ่งพาอาหารจากภายนอกถึง 90% และต้องเป็นอาหารฮาลาล เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพด้านการผลิตอาหารฮาลาลสูงมากเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่ทันสมัยที่สุดเรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
มี
ค่ะ
สถาบันมาตรฐานฮาลาลของกรรมการกลางอิสลามซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะ อย่างนี้เป็นต้นนะเรามีสถาบันฮาลาลอยู่หลายที่เช่นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เก่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นมุสลิมนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ขึ้นทะเบียนในตราฮาลาลเนี่ย มี 150,000 กว่ารายการนะครับ ปรากฏว่าผู้ประกอบการใน 95% ไม่ใช่มุสลิมนะครับ แต่ว่าเป็นที่ยอมรับของมุสลิม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความที่เราเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าควบคุมดูแลเรื่องโควิดดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกการที่เราเป็นประเทศที่ส่งออกอาหารระดับ top ของโลกเนี่ยมันเหมือนมันมีแบรนด์ติดตัวอยู่แล้วอะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะผลิตอาหารอะไร เพราะถ้าเอาว่าแค่เพียง sector ฮาลาลแล้วก็กลุ่มมุสลิมกับ non มุสลิมรวมแล้วประมาณ 3,000 ล้านคนเนี่ยแล้วด้วยแบรนด์ประเทศไทยด้วยความสามารถของผู้ประกอบการของไทยด้วยเกษตรกรของเราด้วยอุตสาหกรรมของเราเนี่ยแล้วเรา transform โรงงานที่กำลังปิดตัวเองอยู่เนี่ยมาสู่การผลิตและไม่จำเป็นจะต้องผลิตแบบ high brand อย่างเดียวไงให้กับคนยากคนจนในแอฟริกาบ้างให้กับคนยากคนจนในเอเชียกลางบ้างเหล่านี้นะเราก็ผลิตได้หลายเลเวลไง แล้วก็ระดับของไฮเทคก็ไม่จำเป็นจะต้องไฮเทคทั้งหมดก็มีตั้งแต่ auto semi-auto ขึ้นไปเนี่ย คือเราต้องผลิตหลายอย่างเหมือนเราที่ขายมาม่าเนี่ยก็ขายอาหารคนยากคนจนถูกไหมแต่คนมีตังก็กินด้วยอ่ะ แต่เราก็มี top brand ที่มันเป็นพวกราเมงอะไรเนี่ย ผมก็คิดว่าอันเนี้ยที่เรากำลัง เราได้เห็นพ้องกันระหว่างกระทรวงเกษตรและสภาอุตสาหกรรมนะครับผมเป็นประธานกรรมการชุดนี้ เราก็ท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนท่านก็กำหนดนโยบายตรงนี้มาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะขับเคลื่อนก็คือว่า ถ้าเราทำให้อุตสาหกรรม ฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารซึ่งสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะ มีรองประธานมีคลัสเตอร์ด้านเกษตรอาหารเนี่ย เราก็จะช่วยเกษตรในทางอ้อมก็คือว่า ก็จะต้องผลิตวัตถุดิบเพื่อป้อนถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าเป็นปศุสัตว์ไม่ว่าเป็นประมงเพื่อป้อนอุตสาหกรรมแต่ถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมเนี่ย ปิด แล้วเกษตรจะขายใครอ่ะ นอกจากขายให้กับผู้บริโภคแล้วเนี่ย อีกปากหนึ่งของเกษตรเราต้องส่งเข้าอุตสาหกรรม เพราะมันก็เป็น two in one อ่ะคือหนึ่งช่วยทั้งอุตสาหกรรมแล้วกำหนดเลยนะ5 ปีนี้ยังไม่ต้องส่งทั้งต้นและดอก แต่โลกกำลังต้องการและส่งออกตัวเลขก็เพิ่มขึ้นในด้านของหมวดอาหาร หมวดอื่นนี่หัวทิ่มกันส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่หัวทิ่ม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเราพยายามคิดหาค้นคว้าอย่างที่พี่พงศักดิ์เมื่อสักครู่นะครับท่านก็ช่วยอยู่ในเรื่องเหล่านี้รวมทั้งเรื่องโลจิสติกเกษตรด้วยอะไรด้วยนะครับ